เข้าสวน ลงไร่
คุณผู้ฟังคะช่วงเข้าสวนลงไร่นะคะรายการเพื่อนคู่คิดมิตรเกษตรกรวันนี้ค่ะพาคุณผู้ฟังทางบ้านไปกันที่ตำบลบ้านตูมอำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลราชธานีค่ะไปพูดคุยกับเกษตรกรคนเก่งท่านนี้ค่ะอาจารย์สุรศักดิ์สุรินธรรมนะคะเจ้าของสวนเกษตรเพชรแพรวาค่ะอยู่กับคุณผู้ฟังทางบ้านแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะอาจารย์ขาอยากทราบถึงที่มาที่ไปของอาชีพเกษตรกรรมรวมไปถึงสวนของอาจารย์นะคะว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไงบ้าง
เกิดขึ้นจริงๆแล้วตัวผมเองเนี่ยผมเป็นอาจารย์พิเศษแต่เป็นนักวิจัย แล้วก็เราจบด้านไม้ผลมาโดยตรง เราไม่อยากให้อาชีพหรือพืชพันธุ์เช่นอย่างมาสายพันธุ์มะม่วงพวกนี้ต่างๆ
ค่ะ
เราไม่อยากให้มันสูญหายไปจากประเทศไทย เราก็เลยคิดขึ้นมาว่าจะทำยังไงเพื่อรักษาพันธุ์ แล้วก็สามารถ มาถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับผู้ที่ยังไม่มีความรู้เรื่องการเกษตรจุดมุ่งหมายเราต้องการมาทำเพื่อให้เขาสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ
อะไรบ้างคะอาจารย์ที่เรามองเป็นภาพรวมภาพใหญ่เลยว่าสิ่งแรกที่เกษตรกรต้องใส่ใจในส่วนของการปลูกมะม่วงก่อน
คือโดยทั่วไปจริงๆแล้วผมเองนะครับด้วยหลักการคิดหนึ่งว่าเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยหันมาทำเกษตรโดยที่มีเป้าหมายนะครับสามารถทำได้จริงแล้วก็สามารถตอบโจทย์คืนเป็นรายได้กลับมาเนี่ยนี่คือโจทย์ของผมคือตรงนี้มากกว่า
โอ้ขอให้มีผลตอบแทนที่คุ้มค่า
ถูกต้องครับ
มีรายได้กลับมา
ถูกต้องครับแล้วก็อีกอย่างคือจุดมุ่งหมายของทุกคนในการทำเกษตรผมจะเน้นเสมอว่าอยากให้ลงมือทำโดยใช้แรงงานของตัวเองเป็นหลัก
ค่ะ
เราไม่อยากให้การทำเกษตรเนี่ยเป็นลักษณะคือต้องลงทุน โดยที่ใช้เป็นแรงงานค่าจ้างต่างๆนี่คือเราจะไม่เน้นตรงนั้น
ค่ะ
และอย่างคือผมเองเนี่ยผมต้องการทดลองพืชต่างๆโดยที่สามารถเป็นพืชที่สร้างรายได้จริงเนี่ยคืออะไรบ้างอย่างผมทำที่เดิมทำอยู่ที่สุพรรณมา42ไร่คือทำมะม่วง
ทำมะม่วง42ไร่ที่สุพรรณก่อนเลย
ใช่ครับแล้วก็ ย้ายไปวิจัยอยู่ที่เพชรบูรณ์17ไร่ตอนนี้ก็มาอยู่อุบลซึ่งปัญหาของทางอีสานมันจะต่างกับภาคอื่นตรงที่ว่าปัญหาโจทย์ของการทำเกษตรที่นี่คือดิน
ค่ะ
ค่อนข้างมีปัญหามากครับดินจะเป็นดินทราย ดินที่ไม่มีธาตุอาหารแต่ผมต้องการมาสร้างทฤษฎีใหม่โดยที่ว่าการทำเกษตรยุคใหม่เราไม่ต้องอาศัย คือไม่ต้องไปพึ่งพาดินจนเกินไปแต่เราอาศัยเป็นผู้ให้อาหารพืชโดยเฉพาะ
อ๋อ
คือสิ่งหนึ่งที่ผมจะฝากไปยังพี่น้องเกษตรกรเสมอว่าคือหนึ่ง ฟางขี้วัวแล้วก็โดโลไมต์ สามอย่างคือองค์ประกอบหลักเลย
ฟางขี้วัว
โดโลไมต์
โดโลไมต์
ใช่ครับ
โดโลไมต์นี่คือได้จาก
โดโลไมต์เป็นแร่ธาตุครับคือได้จากธรรมชาตินี่แหละครับ
ค่ะ สามสิ่งนี้ต้องผสมผสานกัน
ถูกต้องครับเพราะมันจะทำหน้าที่คนละอย่างแต่ทำให้ดินเรามีความสมบูรณ์มากขึ้น
ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ของอำเภอนาจรวยด้วยนะคะอุบลราชธานี
ดินเป็นดินทรายที่ไม่มีธาตุอาหารนะครับดินพวกนี้จะมีความเป็นกรดสูง
โอ้ดินทรายเลยมีความเป็นกรด
ถูกต้องครับทีนี้เราจะมาใช้วิธีหลักการคือหนึ่ง เราจะมาทำที่นี่คือหนึ่งเวลาปลูกเราจะไม่ขุดลึกเราจะขุดหลุมแค่ประมาณคืบกว่าเท่านั้น
คืบเดียวเหรอคะอาจารย์ขาหนึ่งคืบ
ถูกต้องครับถูกต้อง นะครับอันนี้เป็นทฤษฎีใหม่ได้เลย
ค่ะ
สองเราจะไม่มีการรองก้นหลุม
โอ้
ใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
เราจะมาให้ข้างบนบนผิวดินเอา
ให้หน้าดินเลย
ถูกต้องครับ
ค่ะ
สามเราจะไม่ใช้ขี้ไก่หรือขี้หมูมูลสัตว์ที่เป็นเคมีสังเคราะห์เราจะไม่แนะนำให้ใช้ นะครับเราจะใช้เป็นมูลวัวมูลควายที่เกิดจากธรรมชาติ
ค่ะเพื่อให้ดินได้สมบูรณ์ขึ้นจากที่เป็นอยู่
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
หลังจากนั้นอาจารย์ขามีอะไรบ้างที่เป็นจุดอ่อนของที่พื้นที่นี้นอกเหนือจากดินแล้ว
นอกเหนือจากดินก็คือเราอ่ะผมพยายามมาทำให้เขาเห็นนะคือหลักแนวคิดครับ เราจะเอาหลักแนวคิดเข้ามานะครับว่า หลักการทำเกษตรเนี่ยทำยังไงก็ได้ที่จะให้เขาเนี่ย ว่าทำเกษตรแล้วแบบสามารถสร้างรายได้จริงจังดีกว่าทำนาดีกว่าทำยางพาราดีกว่าทำอ้อยอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ผมพยายามมาทำเป็นต้นแบบและเป็นสวนเดียวของอำเภอนาจะหลวย
โอ
นะครับที่ผมมาทำตรงนี้
้ ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราต้องการทำเพื่อให้เขาเห็นเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นที่ทำเนี่ยผมไม่มีแรงงานเลยผมทำคนเดียวมาประมาณ2 ปีเศษๆครับ
โอ้อาจารย์ทำคนเดียวเลย
ไม่เคยจ้าง ถูกต้องครับ
ค่ะ
เพื่ออะไรเพื่อเราต้องการให้เขาเห็นแบบอย่างว่า การที่เราจะเริ่มต้นทำเกษตรเราต้องลงมือเองเป็นหลัก
พึ่งแรงงานภายนอกน้อยที่สุดไม่พึ่งเลยยิ่งดี
น้อยที่สุด ถูกต้องครับแล้วอีกอย่างในสวนเราจะไม่ใช้พวกเคมียาฆ่าหญ้าต่างๆสารเคมีเราจะไม่ใช้
เป็นอินทรีย์ทั้งหมดนะคะอาจารย์ขา
เราจะใช้วิธีตัดเอาหรือใช้ถากเอาถากหญ้าเอา
อาจารย์ใช้แบบธรรมชาติเลยเป็น
ใช่ครับใช่ครับ
ถากหญ้าเป็นปุ๋ยหมักไป
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งพวกกำจัดแมลงยังไงอะไรยังไงผมก็จะใช้วิธีคือเราเรียนรู้และเราก็ใช้ประยุกต์มาใช้กับคือเอา เหล้าขาวหมักกับยาเส้นแล้วก็น้ำส้มสายชูเนี่ยครับเราจะหมักไว้2
ค่ะ
คืนแล้วก็ใส่ฮอร์โมนก็คือพวกกะปิผงชูรสแล้วก็เครื่องดื่มบำรุงกำลังอย่างเงี้ยเราจะใช้แบบนี้เอาเราจะสอน
อ๋อ เป็นง่ายๆเลยหาได้รอบตัว
ง่ายๆครับ
รอบบ้าน
ง่ายๆครับ
ค่ะ
แล้วอย่างคือผมจะมีบรรยายทุกเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์จะมีเกษตรกรมาจากอำเภอและจังหวัดต่างๆแม้กระทั่งมาจากเชียงใหม่เชียงรายพะเยาก็มากันใต้ก็ใต้สุดก็เป็นทั้งภูเก็ตนราธิวาสสตูลนี่ครับ
ส่วนใหญ่แล้วอาจารย์ปลูกฝังอะไรบ้างกับเกษตรกรคะแชร์และแบ่งปันอะไรบ้าง
คือเราจะแบ่งปันเสมอว่าหลักการทำเกษตรทำยังไงก็ได้แต่เราต้องมีรายได้กลับมาเพื่อเอามานำมาสู่เลี้ยงครอบครัวเช่นเรามีเงิน 10,000 บาททำยังไงก็ได้คือให้เงิน 10,000 กลับมาอยู่ในกระเป๋าเราเหมือนเดิม
นี่หมายถึงการเลือกชนิดของพันธุ์พืชในการปลูกให้เหมาะกับพื้นที่กับดินด้วย
ถูกต้องเลยครับ ถูกต้องเลยครับเพราะว่าตอนนี้ที่ผมมาทดลองเนี่ยโจทย์ของผมคือว่าฝรั่งมันเป็นพืชที่ตอบผลผลิตสามารถคืนเป็นเงินกลับมาได้เร็วสุด
ได้เร็วที่สุด
เพราะว่าของผมประมาณ5 เดือนเนี่ยผมก็ได้ออกจำหน่ายท้องตลาดแล้ว
ค่ะ
แต่ระหว่างที่เราทำฝรั่งเนี่ยจริงๆแล้วคือพืชหลักจริงๆคือมะม่วงแต่ระหว่างเรารอมะม่วงเนี่ยมะม่วงมัน 2-3 ปีกว่าจะได้ผลผลิตแต่เรามีได้จากฝรั่ง แต่นี่คือหลักการเราที่เราทำแบบนี้ครับ
ก็ เปรียบเทียบเลยนะคะว่าอะไรบ้างที่เหมาะกับสภาพดินอากาศแล้วก็ช่วงเวลาด้วยที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วสร้างรายได้อาจารย์ย้ำเสมอว่าทำเกษตรต้องมีรายได้
ใช่ครับผม ถูกต้องครับ
ต้องมีเงินเข้ามา
ถูกต้องครับแล้วก็สามารถสร้างรายได้ที่แท้จริงแล้วสามารถสร้างรายได้อย่างเร็วมันเป็นพืชที่เราปลูกครั้งเดียวแต่สามารถสร้างรายได้เรา หลายๆปี
ฝรั่งนะคะ
ครับ
อาจารย์ปลูกพันธุ์อะไรอยู่คะ
ตอนนี้ผมมีกิมจูอย่างเดียวครับเพราะสายพันธุ์อื่นมันไม่ตอบโจทย์เท่ากิมจูครับ
กิมจู ค่ะ
กิมจูเนี่ยมันเป็นฝรั่งที่รสชาติดีกรอบหวานกรอบแล้วก็เราสามารถยืดอายุในการเก็บเกี่ยวได้สิ่งหนึ่งที่ผมทำทุกวันนี้แทบจะเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยคือผมนำกลยุทธ์เอามาใช้เราสามารถทำฝรั่ง ออกนอกฤดูได้โดยที่ไม่ตรงคนอื่น
โอ้ฝรั่งนอกฤดู
ก็คือ เราจะใช้วิธีคือโน้มกิ่งรูดใบตัดยอดเพื่ออะไรเพื่อทำให้ฝรั่งเนี่ยมันออกตลอดเวลา
โอ้โน้มกิ่งลูดใบตัดยอด
ครับเรา รูดใบแล้วตัดยอดครับเพื่อตัดน้ำเลี้ยงเพื่อคือฝรั่งผม3 ปี4 ปี5 ปีต้นเท่าเดิมครับ
ค่ะ
แล้วต้นจะไม่สูงครับ
ต้นไม่สูง
อยู่ประมาณไม่เกินไหล่เราอย่างเงี้ยหรืออาจจะสูงกว่านั้นสักหน่อยไม่เต็มคือแค่นั้นเอง
โอ้ ค่ะเก็บเกี่ยวง่ายด้วยนะคะ
ง่ายครับและอย่างคือเราจะเน้นโครงสร้างของมันคือเราจะเอาลำต้นให้แข็งแรงกิ่งก้านให้แข็งแรงไว้ก่อน
ค่ะ
นะครับ
ยิ่งตัดก็คือยิ่งแตกแต่ว่าเราตัดเรื่อยๆเพื่อที่จะให้โครงสร้างลำต้นแข็งแรงนะคะ
พืชทุกชนิดถ้าไม่มีใบอ่อนเราทำยังไงก็ได้ให้มันเกิดใบอ่อนพอเกิดใบอ่อนปุ๊บพืชถึงจะสร้างตาดอกแล้วถึงจะออกดอกแล้วก็ติดผล
ค่ะ
สร้างให้พืชให้แตกใบอ่อนให้ได้
นี่คือเทคนิคเลยนะคะตอนนี้อาจารย์คะกิมจูที่พื้นที่ของเราราคาเป็นยังไงบ้าง
โดยทั่วไปผมจะสอนพี่น้องเกษตรกรเสมอว่าการตั้งราคาควรตั้งอยู่ที่ประมาณ40 บาท3โลร้อยคือประมาณนี้จากนี้ไปอีก10 ปีเราก็ขายราคานี้นะครับเราไม่ต้องไปขึ้นอะไรมากมากมายเราเอาราคานี้แล้วก็ผู้บริโภคก็สัมผัสได้ราคาไม่แพงเกินไป
ต้องเข้าถึงผู้บริโภคได้นะคะ
ต้องครับ
อาจารย์ตั้งไว้เลย40บาทต่อกิโลกรัมหรือไม่ก็ 3กิโลกรัมต่อ100บาทนะคะ
ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะนอกฤดูของอาจารย์ออกช่วงไหนบ้างอะคะของฝรั่ง
คือนอกฤดูของผมเนี่ยผมจะดูว่าของคนอื่นเขาจะออกช่วงไหนครับเขาเริ่มออกดอกไปได้แล้วเขาเริ่มติดดอกติดอะไรปุ๊บผมก็จะเริ่มแต่งกิ่งของผมนะครับเพื
อ๋อ่
ออะไรเพื่อจะไม่ตรงคนอื่นครับพอเขาหมดปุ๊บเราได้ขายต่อ
ค่ะ แล้วก็ดู ตลาดดูสวนข้างๆ
แล้ว ครับและอีกอย่างคือผมมีเทคนิคเสริมคือว่าฝรั่งของผมนะครับผมจะใช้วิธีคือเรามีเทคนิคนะครับว่าอย่างเช่นหนึ่งต้น เนี่ยเราจะแต่งกิ่งประมาณครึ่งหนึ่งสมมติฝรั่งผมมีในสวนทั้งหมด520ต้นผมจะแต่งกิ่งทั้งหมดเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือทั้งหมดเลยแล้วก็จะพักประมาณ10 วัน หลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะมาแต่งกิ่งที่เหลืออีกครึ่งหนึ่ง อันนี้เป็นเทคนิคครับ
อ๋อ ทีละครึ่ง
ถูกต้องครับแล้วพออีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะแต่งครึ่งสวนเนี่ยทั้งหมดเลยแล้วก็พักไว้ครึ่งหนึ่ง แล้วเราจะแต่งกิ่งที่เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ให้หมดสวนเพื่ออะไรฝรั่งในเวลามันออกมันจะออกไม่เสมอในหนึ่งต้นเราจะมีทั้งหมด2 3รุ่น4รุ่นเวลาเราเก็บเนี่ยแทนที่เราจะเก็บ2 เดือนหมดเราจะเก็บประมาณ 4-5 เดือนกว่าจะหมดเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องตลาดเลย
จะไล่รุ่นกันไปนะคะอาจารย์
ถูกต้องครับ
ค่ะไม่ออกผลผลิตพร้อมกันโอ้นี่คือเทคนิคที่คุณผู้ฟังทางบ้านสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะกับการปลูกฝรั่งนอกฤดูด้วยนะคะอาจารย์คะนอกเหนือจากนี้อาจารย์เคยเปรียบเทียบให้ฟังได้ติดตามในหลายๆสื่อมวลชนหลายๆแขนงอาจารย์บอกว่ามีการเปรียบเทียบอย่างเช่นมีเงินสัก
ต้องครับ ใช้ได้เลย
10,000 บาทเนี่ยถ้าเกิดเราบริหารจัดการดีๆเราจะสามารถสร้างรายได้ได้เป็นการเปรียบเทียบอย่างเช่นว่าปลูกอินทผลัมเงิน 10,000 บาทอาจจะปลูกได้ไม่กี่ต้นแต่ถ้าเกิดปลูกฝรั่งเนี่ยสามารถปลูกได้มากพอสมควรหลักการนี้อาจารย์อยากจะแบ่งปันอะไรกับคุณผู้ฟังทางบ้านบ้าง
คือผมอยากจะฝากไปยังพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับว่าหลักการทำเกษตรเนี่ยอย่าไปมองที่ผลลัพธ์นะครับ
ค่ะ
ผมฝากนิดนะครับค่อนข้างเป็นห่วง ทุกคนจะมองที่ผลลัพธ์ว่าราคาต่อกิโลเป็นเงินเท่าไหร่
ค่ะ
ทุเรียนราคาต่อกิโลเป็นเงินเท่าไหร่แต่ทุกคนเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าเราคิดแต่ผลลัพธ์แต่เราไม่เคยศึกษาเรื่องปัญหาและอุปสรรคนี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดสำหรับพี่น้องเกษตรกร เราจะมองแต่ผลลัพธ์นะครับอย่างอินทผลัมโล500 บาท
ค่ะ
นะครับแต่เราอะเคยถามตัวเองไหมว่าแล้วเราจะปลูกได้ไหมอินทผลัมต้องผสมเกสรยังไงแล้วโดยทั่วไปอะต้นพันธุ์อินทผลัมมันจะเป็นตัวผู้
ค่ะ
เป็นส่วนมากเนี้ยคือทุกคนจะไม่ทราบ
อ๋อ
นะครับซื้อมาปุ๊บก็จะมีผลต่ออะไรเป็นเกสรตัวผู้กว่าจะปลูกได้
ส่วนใหญ่เลยนะคะ
3-4 ปี 5 ปีกว่าจะออกผลผลิตพอออกผลผลิตมาปุ๊บเป็นตัวผู้เราเสียเวลาเสียทั้งเงินทั้งเวลาด้วยคือเราไปมองที่ผลลัพธ์ไงครับ
ค่ะ
ไปมองผลลัพธ์ว่าจะได้เงินเท่านั้นเท่านี้นี่คืออันตรายสำหรับการทำการเกษตร
เฉพาะอย่างยิ่งพืชบางชนิดต้นพันธุ์ก็แพงอยู่แล้วนะคะ
ถูกต้องครับ
การดูแลรักษาก็แพงด้วยแม้ว่าปลายทางผลลัพธ์ผลผลิตจะมีราคาสูงก็ตามนะคะนี่คืออีกหนึ่งเทคนิคที่ฝากไว้เป็นข้อห่วงใยเลยล่ะค่ะสำหรับเกษตรกรไทยอาจารย์คะอาจารย์เป็นอีกผู้หนึ่งที่จริงจังกับเรื่องของการทำวิจัยควบคู่กับการทำการเกษตรอาจารย์อยากจะฝากอะไรกับคุณผู้ฟังทางบ้านบ้างการทำเกษตรที่ต้องมีการวิจัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินอากาศแล้วก็การเลือกพืชให้เหมาะสมกับพื้นที่อะค่ะ
ครับต้องขอบคุณคำถามตรงนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทางรายการด้วยว่าที่มองเห็นความสำคัญของการทำเกษตรนะครับ ว่าตุ่มเองเนี่ยแทบจะเป็นผู้ริเริ่มเลยว่าการทำเกษตรเนี่ยเราควรหันมาทำเกษตรแบบแนวคิดใหม่ๆได้แล้วคือโดยที่เราไม่จำเป็นต้องลงทุนสูงนะครับเพราะฉะนั้นผมจะตอบเสมอว่า หลักการทำเกษตรปัจจุบันนะครับ เราพยายามจะเน้นให้พี่น้องเกษตรกรเราเนี่ยว่า หันมาทำเกษตรที่เราเป็นผู้กำหนดราคาเองได้
ค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องให้คนอื่นมาเป็นผู้กำหนดราคาผมพยายามจะเน้นตรงนี้นะครับผมพยายามทำงานวิจัยเพื่ออะไรเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนำไปใช้ต่อได้เลยโดยที่มาที่ผมเนี่ยไม่ต้องมาติดลบไม่ต้องมาเริ่มต้นที่ศูนย์มาที่ผมสามารถเริ่มต้นที่1 2 3 4ได้เลยเพราะพยายามผมจะคิดให้ทุกอย่างหมดว่าหลักการนำเกษตรเราควรจะทำแบบไหนพืชหลักคืออะไรพืชรองคืออะไร นะครับและสามารถสร้างเป็นรายได้ที่แท้จริงซึ่งผมจะเป็นผู้ทดลองและทำให้ก่อนเงี้ยประมาณนี้นะครับ
โหอาจารย์คือคิดค้นทดลองแล้วก็วิจัยมาจนเรียกว่าประสบความสำเร็จในการทำการเกษตรในหลายๆชนิดด้วยพืชแต่ละชนิด
ครับ
อาจารย์คะให้อาจารย์แนะนำสักนิดนึงเชื่อว่าคุณผู้ฟังทางบ้านสนใจอยากจะเข้าไปขอคำปรึกษาอยากจะไปเรียนรู้การทำการเกษตรกับอาจารย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์ความรู้ของอาจารย์ที่ได้ผ่านกระบวนการวิจัยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์การทดลองมาแล้วอะค่ะติดต่อเข้าไปได้ยังไงช่องทางไหนได้บ้างคะ
จริงๆแล้วช่องทางผมที่เข้ามาก็คือเข้าไปใน Facebook ได้เลยว่าพิมพ์ว่าสวนเกษตรเพชรแพรวาแล้วก็ หรือเข้าไปในเพจก็ได้นะครับแล้วก็ในช่องทาง YouTube เข้าไปดูได้ เข้าไปเรียนรู้ตรงนั้นได้แล้วก็ถ้าจะมาที่สวนก็ยินดีเสมอเพราะว่าเราอยากให้ทุกท่านเนี่ยก่อนตัดสินใจจะทำอะไรให้มาดูก่อนว่าของจริงเป็นยังไงรูปแบบเป็นยังไงเราสามารถทำได้ไหมอะไรเงี้ยคืออยากให้มาเห็นของจริงด้วย
ค่ะ
ก็มาได้ที่บ้านดอนยาวตำบลบ้านตูมอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานี
อาจารย์ฝึกอบรมช่วงไหนบ้างคะ
โดยทั่วไปตอนนี้ก็คือเนื่องจากภาวะโควิดเนาะเราก็อาจจะมาประมาณคือช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับช่วงประมาณ
ค่ะ
11 โมงถึงประมาณบ่าย 2 โมงแล้วแต่คณะที่จะมาครับ
แต่ว่าเราก็มีมาตรการความปลอดภัยนะคะ
ต้องครับ
การป้องกันทุกอย่างไว้อย่างรัดกุมทีเดียวคุณผู้ฟังไปร่วมกันได้นะคะท่านใดที่สนใจจะเข้าไปขอคำปรึกษาเข้าไปรับการฝึกอบรมมีหลากหลายสายพันธุ์ทีเดียวค่ะอยู่ที่สวนของท่านอาจารย์เดี๋ยวเทปหน้านะคะวันพรุ่งนี้เดี๋ยวติดตามกันว่าที่สวนของอาจารย์นั้นนะคะมีพืชพันธุ์ชนิดไหนอีกบ้างซึ่งขึ้นชื่อเลยสำหรับที่สวนนะคะก็คือมะม่วงนอกฤดูเดี๋ยววันพรุ่งนี้ติดตามกันค่ะว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างมีเทคนิคการปลูกอย่างไรรวมไปถึงการทำการตลาดด้วยนะคะอย่างที่อาจารย์เน้นย้ำทำการเกษตรต้องมีรายได้กลับมาแล้วก็เป็นรายได้ที่มั่นคงด้วยนะคะที่สวนเกษตรเพชรแพรวาค่ะอยู่ที่ตำบลบ้านตูมอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้รายการเพื่อนคู่คิดมิตรเกษตรกรขอบพระคุณอาจารย์สุรศักดิ์สุรินทร์ธรรมเป็นอย่างสูงค่ะ
ถูกต้อง ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ย้ำหมายเลขโทรศัพท์กับคุณผู้ฟังทางบ้านอีกครั้งนะคะสวนเกษตรเพชรแพรวาค่ะอยู่ที่ตำบลบ้านตูมอำเภอนาจลวยจังหวัดอุบลราชธานีติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ 0983789620 0983789620 ค่ะหรือเข้าไปที่หน้าแฟนเพจ Facebook ค้นหาคำว่าสวนเกษตรเพชร